เมื่อวานนี้ทีมทนายของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่าปปช.มีความพยายามในการเร่งรีบรวบรัดที่จะดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อาจารย์ปานเทพ กล้าณรงค์ราญประธานปปช.ก็บอกนะครับว่าปปช.ไม่ได้เร่งรีบรวบรัดส่งสำนวนให้สนช.
ค่ะ
ทุกอย่างทำตามขั้นตอน เพราะว่าการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มีการพิจารณาลงมติไปนานแล้ว แต่ไม่สามารถส่งให้วุฒิสภาได้ เพราะว่ามีคำสั่งของคสช.ให้ยุบวุฒิสภาไปทำให้ปปช.ต้องรอความชัดเจนเรื่องของข้อกฎหมายอำนาจหน้าที่ พอมีสนช.ขึ้นมา มีการไปยกร่างระเบียบข้อบังคับการประชุมว่าด้วยว่าด้วยเรื่องการถอดถอน
ค่ะ
ปปช.ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลมาให้สนช.ได้ การที่ทีมทนายความของคุณยิ่งลักษณ์ตั้งข้อสังเกตว่าอัยการสูงสุดยังมีข้อโต้แย้งในเรื่องสำนวนคดีอาญาโครงการรับจำนำข้าวที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ทำไมปปช.จึงต้องรีบส่งสำนวนให้สนช.อาจารย์ปานเทพก็บอกว่าความจริงแล้วคดีถอดถอนเป็นคนละสำนวนกับคดีอาญาที่อัยการสูงสุด ซึ่งขณะนี้ยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เกี่ยวกัน ย้ำนะครับว่าปปช.มีอำนาจหน้าที่ที่จะสามารถส่งเรื่องให้สนช.ในการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาถอดถอนได้
ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่ทีมทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์เองบอกว่ามติล่าสุดของปปชที่ส่งสำนวนให้สนชถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นไม่มีการพูดถึงการกระทำความผิดมาตรา
นะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ แต่ว่าไปอ้างความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียวนะคะทั้งที่มติของปปชก่อนหน้านี้ชี้มูลความผิดของคุณยิ่งลักษณ์ว่าทำผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะเรื่องนี้นะคะทางประธานปปชเองบอกว่ามติของปปชที่ส่งให้สนชพิจารณาถอดถอนยังยืนยันว่ามีความผิดระบุชัดเจนทั้งเรื่องของความผิดมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ความผิดมาตรา หนึ่งร้อย ขออภัยค่ะมาตรา สิบเอ็ด ของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้มีการตัดฐานความผิดตามรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นะคะซึ่งคาดว่าประมาณต้นสัปดาห์หน้าก็จะลงนามในคำสั่งส่งสำนวนถอดถอนให้สนชได้แล้วก็ในอีก หนึ่งถึงสอง วันหลังจากนั้นก็จะส่งสำนวนไปยังสนชทำให้มีการถกเถียงกันมาในเรื่องของอำนาจในการถอดถอนของสนชนะคะกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยมีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนชพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณเองพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นสำนวนของคดีโครงการรับจำนำข้าวของเอ่อคุณที่ถูกคุณยิ่งลักษณ์ถูกกล่าวหานะคะซึ่งจะต้องรอให้ปปชส่งสำนวนมาก่อนส่วนข้อถกเถียงอำนาจในการถอดถอนของสนชนั้นก็มองว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วเพราะว่าประธานสนชคุณพรเพชรวิชิตชลชัยวินิจฉัยไปแล้วว่ามีอำนาจแน่นอนเพียงแต่ว่าจะต้องไปดูฐานความผิดของแต่ละสำนวนว่าอยู่ที่กฎหมายไหนนะคะถ้าข้อกล่าวหาผิดตามรัฐธรรมนูญฉบับ ส สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็คงจะถอดถอนลำบาก เพราะว่าเมื่อมีการรัฐประหารก็ถูกยกเลิกไปแล้ว
ครับก็ต้องรอดูนะครับเป็นเรื่องของสภาที่จะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมในสัปดาห์หน้า
ค่ะ